กลับเข้าสู่สนามข่าว 101 ช่วงสุดท้ายของวันนี้ก็จะคุยกับดร.เสรีวงษ์มณฑาผู้เชี่ยวชาญประจำบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
ครับพอดีผมจั่วหัวไว้คือเมื่อวานเนี่ยโดยบังเอิญล่ะก็ช่วงเย็นๆก็เปิดผ่านไปช่องน้อยสีเนี่ยก็มีนักวิชาการเข้ามาวิวาทะกันกลางอากาศอีกแล้ว ทีนี้ผมฟังไปฟังมาเนี่ยผมก็เกิด ความคิดวูบขึ้นมาว่า
ว่า
เอ๊ะบรรดานักวิชาการที่เขาพูดถึงไอ้ right อะไรทั้งหลาย respect my vote อะไรพวกนี้นะผมก็บอกว่าเอ๊ะคิดแล้วมันเหมือนคนแบบอยากมีเซ็กอะแล้วก็มีคนเตือนบอกเฮ้ยอยา ก็ไอ้นี่ก็บอกว่าเฮ้ยก็กูจะมีอะนะฮะแต่นี้ประเด็นคือเราก็ห่วงว่าเฮ้ยถ้าเองมีเซ็กไปเนี่ยเดี๋ยวมาแพร่ระบาดกระจายไปเนี่ยเองพวกเองไปโหงไป <laughs> ก็เรื่องของเองนะแต่กูจะซวยด้วยอะไรประมาณนั้นผมก็เลยมันนึกเลยเอ๊ะการเมืองไทยนี่มันเหมือนซ่องนะตอนเนี้ย
คือว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะพี่คิดว่าพวกเขาเหล่านั้นที่พูดเนี่ย
อืม
บางคนก็อาจจะเชื่ออย่างนั้นจริงๆด้วยตรรกะส่วนตัวของเขาอะนะคะ
อืมฮึ
แต่บางคนก็พูดเหมือนเพื่อการรับใช้
อืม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 
เอางี้นะเรื่องคำว่า respect my vote เนี่ย
อืม
สมมุติว่าถ้าเราไม่ respect their vote เนี่ยนะ
อืม
ถามว่าเขาจะตั้งรัฐบาลได้ไหม
อืม
ใช่ไหมคะ เรา respect
หมายถึงก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ก่อนหน้านี้นะ
อืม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 
เรา respect vote ของเขาถูกไหมคะ
อืมอืม
แล้วก็เราถึงได้ให้เขาตั้งรัฐบาล
ฮะ
แต่เวลาที่เรามาล้มรัฐบาลเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไม่ respect vote เขาแต่เราทนพฤติกรรมรัฐบาลไม่ได้ต่างหากล่ะ
คือเรา respect your vote ไปแล้วแต่เมื่อ you เข้ามาแบบถูกต้องละแต่ you มาประพฤติปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องแล้วอืม
เราก็เลยมาขับไล่ใช่ไหมคะ
อืมอืมฮึ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็เชิญชวนพวกเขาที่เคยโหวตเนี่ย
อืม
ว่าลองใช้วิจารณญาณพิจารณาคนที่คุณโหวตให้สิ
อืมอืมอืม
นะคะ ก็เหมือนอย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าพี่เป็นคณบดีแล้วก็พี่รับอาจารย์เข้ามานะคะ
อืมอืม
โดยที่อาจารย์คนนั้นตอนสัมภาษณ์เนี่ย perform ชั้นหนึ่งเลย
อืมอืม
นะคะ ถามอะไรก็ตอบชัดเจนไปหมดเลย
อืมอืม
นะคะ แต่หลังจากมาสอนแล้วมันสอนไม่ได้
อืม
เพราะพี่จำได้ว่าตอนสมัยพี่ไปสมัครสอน พิเศษที่โรงเรียนเสริมศึกษาเนี่ยนะคะ
ฮะ
อาจารย์ไพบูลย์เนี่ยเขาให้พี่ลองสอนดู3 ชั่วโมงในวันเสาร์อาทิตย์
อืม
พอสอนได้เสร็จแล้วบอกอาจารย์สอนได้แต่ไม่แน่ใจว่าอาจารย์เอาเรื่องที่ถนัดที่สุดมาสอนหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยค่าชั่วโมงเนี่ย70 บาทต่อชั่วโมงเนี่ยนะคะ
อืม
อาจารย์รับไป30 บาทก่อนได้ไหมสัก3 เดือนและอาจารย์สอนหลายๆหัวข้อ
อืม
พออาจารย์สอนได้แน่นอนแล้วเนี่ยเราจึงจะให้อาจารย์สอนต่อ
อืม
ด้วยราคา70 บาทเห็นไหม
อืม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 
มันก็คือว่า การที่เขามีนโยบายดีเนี่ยมันก็เหมือนกับคนมาสมัครงานแล้วสัมภาษณ์ดีอะถูกปะ
ครับ
แล้วเราก็รับสมัครเข้ามา แต่พอทำงานไม่เอาไหนนี่มันก็ต้องมีช่วงทดลองงานแต่อันนี้โอเคการเมืองไม่มีทดลองงานแต่เราเนี่ยในฐานะเป็นประชาชนก็ต้องมอนิเตอร์การทำงานของรัฐบาล
อืมอืม อืม
แล้วเมื่อรัฐบาลทำงานไม่ดีเนี่ยมันมีสิทธิ์เรามีสิทธิใช่ไหม
อืม
ตามมาตรา69และ 70นะมาตรา3เขาต้องบริหารเราด้วยความชอบด้วยความชอบธรรมนะตามหลักนิติธรรม
อืม อืมอืม อืม
นี่เมื่อเขาไม่มีหลักนิติธรรมเนี่ยนะคะ69เรามีสิทธิ์ที่จะต่อต้าน
อืม
นะคะ70เรามีสิทธิ์ที่จะพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญและประชาธิปไตย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่บอกว่าเราไม่ respect vote ไม่ใช่เรา respect vote แต่เราไม่ respect รัฐบาล
อืม
แล้วเราอยากจะเชิญชวนพวกเขาที่เคยเลือกรัฐบาลเนี่ยให้ร่วมพิจารณาด้วย
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมพิจารณานี่พี่จะตั้งคำถามกับพวกเขาบ้างนะ
อ่ะ
Do you respect yourself?
อืมอืมอืม
Do you respect your judgment?
อืม
นะคุณให้เกียรติตัวคุณเองไหม
อืม
คุณให้เกียรติวิจารณญาณของตัวเองไหม
อืม
ก็ในเมื่อคนที่คุณเลือกมาเนี่ยทำระยำป่นปี้ขนาดนี้คุณไม่เห็นเชียวหรือ
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าโอเคบางคนก็อาจจะไม่เห็นจริงๆแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและเชื่อตามนั้น
อืม
คนพวกนี้เนี่ยนะพี่ไม่ตำหนิว่าเขาเลว
อืมอืม
นะคะแต่พี่เวทนาเขาในความคิด นะคะ
อืม
แต่คนที่มองเห็น แต่ จะเพื่อผลประโยชน์อันใดก็ตาม
เป็นศรีธนญชัยอยู่ทุกวันเนี้ยอืม
จึงได้แสด งความคิดเห็นแบบนั้นคนอย่างนั้นนะพี่ตำหนิว่าชั่ว
อืม ครับอืม
อันนี้พี่ยืนยันว่าพี่ตำหนิว่าชั่ว
คือผมมานั่งนึกอย่างเงี้ยอาจารย์ที่บอกว่ามันเหมือนเรื่องซ่องในการเมืองไทยมันเหมือนว่าถ้าเราเปรียบเทียบตอนเนี้ยประเทศเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโรคเอดส์จินตนาการเหมือนละครที่อาจารย์เล่นไปน่ะแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องมารณรงค์กันแต่คนที่ออกมารณรงค์เนี่ยตอนนี้คือกำนันถ้าเทียบสมัยก่อนเหมือนอาจารย์มีชัย
ถูกต้อง
แต่อันนี้
ปล่อยสวมถุงยาง
บอกเฮ้ยสวมถุงยางก่อนแล้วก็ควบคุมสถานซ่องเซิ่งทั้งหลายให้มันมีมาตรฐานก่อนก็ซ่องนี่เหมือนพรรคการเมืองนะฮะไอ้กติกาว่าต้องสวมถุงก่อนอะไรนี่ก็เหมือนแก้กติกา
ไอ้พวกนี้บอกกูไม่สวมถ้ากูติดเอดเรื่องกู
ไอ้พวกนี้เออใช่ มันคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ไหม แต่อย่าลืมนะ
แล้วก็มันแล้วแถมตอนนี้มันมีไอ้แมงดานักเลงทั้งหลายที่ คุมซ่องบอกว่าเฮ้ยกูไม่ยอมให้ใส่เดี๋ยวแขกรถอะไรต่างๆนานาก็มาไล่ตีทุบคนที่เขามารณรงค์อะไรแบบเนี้ย
ถ้าในขณะเดียวกันถ้ามันบอกว่าเรื่องการเป็นโรคเอดส์เป็นเรื่องของมันเนี่ยนะเราก็ต้องบอกว่าแต่ค่ารักษามาจากภาษีประชาชนนะมึง
อืมแล้วเผลอๆมันไปติดคนอื่นเขาอีกอ่ะ
ถูกหรือเปล่า
อ่า
ไปติดคนอื่นหรือการที่เราต้องรักษาพยาบาลเนี่ยไม่ใช่เงินมันเองนี่
อืมอืมอืม
ใช่ไหม มันเป็นภาษีประชาชนไม่ใช่เหรอที่จะต้องเอามาดูแลรักษาคนที่เป็นโรคเอดส์เหล่านี้เพราะฉะนั้นพี่ต้องบอกว่าเฮ้ย
อืม
คำว่า respect my vote เนี่ยมันจบไปตั้งแต่เมื่อตอนที่ คุณเลือกตั้งมาแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
แต่การที่เขาไม่ดีตรงนี้เนี่ยทำไมคุณไม่ respect your judgment ล่ะ
อืมอืม
ทำไม you ไม่ respect ไอ้ <coughs> กินไอ้การวิเคราะห์อะไรต่างๆของตัวคุณเองบ้างล่ะใช่ไหมครับ
อืม ฮะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เขาจะมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
อืม
เพราะคุณก็รู้ว่าสภาพปัจจุบันถ้าปล่อยไปให้เลือกตั้งเนี่ยนะคะ
อืม
องค์ประกอบของการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้มีความฟรี เมื่อมันไม่มีความฟรีมันก็ไม่มีความแฟร์
อืม อืม
เมื่อมันไม่มีความแฟร์มันก็ไม่ใช่เป็นการ clean election ถูกไหมคะ
อืมฮึอืมฮึ
คือก็ยอมรับไหมล่ะว่าผู้ว่าหลายคนได้เป็นผู้ว่าเนี่ยเขาจะสำนึกบุญคุณว่า ทักษิณเป็นคนตั้งให้เขาเพราะจะต้องไปเป่ากระหม่อมกันแล้วก็
อืมอืมอืม
ขวัญชัยก็เคยพูดว่าใครจะเป็นผู้ว่าก็ต้องไฟเขียวจากเขาไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
ถูกไหม
ฮะ
เรายอมรับไหมว่าผู้กำกับหลายคนขวัญชัยก็พูดเองเหมือนกันนะ
ย้ายคนนั้นคนนี้อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้กำกับนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ว่าตลอดจนกระทั่งกรรมการกกต.ในหลายพื้นที่ที่ไม่ใช่กกต.กลางนะ
อืมอืม อืมฮึ
ถ้ากกต.กลางสมัยก่อนติดคุกไปแล้วนะคะแต่ก็ในต่างจังหวัดหลายพื้นที่พี่ก็เชื่อว่าไขตัว
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ไม่ ใน77จังหวัดเนี่ยพี่เชื่อว่ามี
ฮะ
นะคะ
ฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เรื่องคำสัญญาเรื่องตำแหน่ง และเรื่องเงินงบประมาณเนี่ยมันก็ทำให้เขามีหัวคะแนนในระดับพื้นที่ด้วย
อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งการที่ใช้แบบนี้อย่างเช่นมีอธิการบดีบางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะเขาก็จะพูดกับพวกนักวิชาการที่ขึ้นเวทีว่าจะไปทำอย่างนี้เลยเดี๋ยวมหาวิทยาลัยจะไม่ได้งบประมาณ
อืม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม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 
แต่เพราะฉะนั้นไอ้องค์คาพยพเหล่านี้รวมกับประชานิยมเนี่ยนะคะ
อืม
พี่ว่าเลือกตั้งโดยไม่ปฏิรูปเนี่ยเราก็จะได้คนติดเอดส์มา
อืม
ถูกไหม
ฮะ
คือมันมีคนติดเอดส์อยู่ตอนนี้
อืม
นะคะแล้วก็ไม่ยอมให้ใครใส่ถุงยางก่อนที่จะร่วมเพศ
อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้องค์คาพยพอันเดิมเนี่ยมันก็จะมีการร่วมเพศกันโดยไม่ใส่ถุงยางแล้วก็ติดเอดส์กันไปทั่ว
อืม
คือเราต้องยอมรับว่าการซื้อเสียงทั้ง direct และ indirect เนี่ยมันมีอยู่
อืมอืม
นะคะ ไอ้ direct ก็คือการจ่ายเงินนะคะ
ครับ
ส่วน indirect นั้นก็คืออย่างที่บอกว่าผ่านผู้ว่าผ่านประชานิยมผ่าน
เนี่ยประชานิยมทั้งหลายเนี่ยอ่าอืม
ผู้กำกับ
ครับ
ผ่านหัวคะแนนนะสิ่งเหล่านี้
ครับ
ถ้าเราเองเลือกตั้งเดี๋ยวนี้
อืม
มันก็จะเกิดอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่เคารพคุณ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไม่ respect ให้การออกเสียงของคุณแต่เราเชิญชวนคุณให้คิด
อืม
ว่าในบริบทอย่างนี้คุณไม่กลัวการติดเอดส์ไปทั่วทั้งประเทศเหรอ
อืม
ก็หมายความว่าเกิดความเสียหายกับประเทศชาติทั้งหมด
ครับ
วงจรเก่ามันก็จะกลับมา
อืม
คุณเองเนี่ยนะที่ไปออกเสียงอะไรกันอยู่ในทีวีเนี่ยนะคะ
อืม
คุณไม่เคยดูการอภิปรายในสภาเหรอ
อืม
นะคะ ถามว่าคลิปมีไหม
อืม
หลักฐานมีไหม
อืม
ตัวเลขมีไหม
อืม
ถ้าคุณเคยเห็นสสซีกรัฐบาลเนี่ยนะคะ คนใดไหนบ้าง ที่นำเอาสิ่งที่อภิปรายกันนั้นเนี่ยไปใช้ในการตัดสินใจว่าจะโหวตอย่างไร
อืม
สุดท้ายคะแนนมันก็เท่ากันตลอดเวลา
อืม
300กว่า300กว่า300กว่าเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือโหวตตามที่เป็นมติสั่ง
อืม
คือพี่ก็ไม่อยากจะกล่าวหาแต่พี่ได้ยินมามันอาจจะเป็นข่าวลือก็ได้นะ
ฮะ
ว่าเวลาที่มีเรื่องสำคัญอย่างนี้เวลายกมือเนี่ยมันมีราคานะ
อ่าใช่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 อืม
อันนี้พี่ไม่รู้นะ
อืมอืม
อันนี้พี่ได้ยินเขาเล่ามาเพราะฉะนั้นไม่ยืนยัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนึ่งกลัวไม่ได้ถูกส่งในคราวหน้า สองถ้าเป็นพรรคอื่นก็กลัวไม่ได้รวมรัฐบาล
อืมอืม
นะ สาม กลัวที่จะไม่ได้เงินเพราะพี่ได้คุยกับคนที่เขามาเล่าให้ฟังเรื่องของการ กดบัตรแทนเนี่ยนะคะ
น่ะฮะ
เขาบอกอาจารย์ มันได้ทีละ50,000
อืมอืม
เพราะฉะนั้น มันก็กลัว ถ้าไม่มีรายชื่อมันกดอยู่เนี่ยมันไม่ได้ 50,000 มันจึงได้ฝากไอ้คนนั้นให้กด
อืมอืมอืม อืม ต้องเช็คชื่ออืม
ส่วนกด แล้วส่วนกดแล้วมันจะแบ่งให้กันยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันจะได้50,000
อืม อืม
ซึ่งถามว่าองคาพยพเหล่านี้เนี่ยคุณจะปล่อยให้มันดำเนินต่อไป
อืม
โดยที่ไม่มีการปรับปรุงล่ะถ้าเราไม่แก้กฎหมายพรรคการเมืองเราไม่แก้กฎหมายการเลือกตั้งนะคะ
อืม
เราไม่มีมาตรการใดๆที่จะให้คนที่มีพฤติกรรมอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
อืมเอาเทียบก็
นะฮะมีบทลงโทษอะไรต่างๆไม่โดนเชื่อซะเนี่ยมันก็แย่นะมันก็จะเป็นเหมือนเดิมถูกไหม
อืมอืมมันก็ติดติดเอดกันบานเนี่ยอืม
แล้วถ้า คอร์รัปชัน แล้วถ้าคอร์รัปชันมันหมดอายุก็ออกไปอยู่เขมรกัน
อืม อืมอืม
นะคะพอครบ10 ปีเป็นไงคะ
อืม
กลับเข้ามาถ้ามัน15 ปีก็กลับเข้ามา
ฮะ
ถามว่าไอ้การเงินที่ได้เอาไปนั้นกับการไปอยู่เมืองนอกอย่างสุขสบายเป็นเวลา10 กว่าปี เดี๋ยวนี้มันหลับตาแป๊บเดียวก็10 ปีเนี่ยยังทักษิณไปปี49ปีนี้ปีอะไรล่ะ
อืมอืมอืม
ปีนี้
แล้วว่า
57แล้ว
ฮะแล้วว่าจริงนะอาจารย์จนถึงวันนี้นะมันอีก5 วันจะเลือกตั้งนะถามว่าบรรดาพรรคการเมืองที่เขาบอกเขาอยากคนกลุ่มหนึ่งบอกอยากไปลงเลือกตั้งแต่ถามกลับว่าบรรดาพรรคการเมืองเขาแถลงนโยบายอะไรกันมั่ง
มีแถลงนโยบายไหมมีการปราศัยไหมนะคะสื่อมวลชนทั้งหลายให้ความสนใจเอาขึ้นพาดหัวไหม
อืม คือบางทีผมยังนึกสงสัยนะว่าเอ๊ะเวลาเขาจะไปเลือกกันตอนนี้สมมติว่ามีเลือก2 กุมภาแล้วเขาจะไปเลือกเนี่ยเขาเลือกโดยเขามี judgment การเลือกไงอ่ะ
ไม่มี judgment อะไรทั้งสิ้นก็คือมีฝ่ายเพราะตอนนี้ประเทศไทยมันเป็นฝ่าย
อืม อืม อืม
ไม่มีนโยบาย
อืม
ใช่ไหมคะ
เอาง่ายๆอ่ะสมมติใครจะเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไอ้ตกลงจำนำข้าวเนี่ยเอาไง เออเอาไง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครอยู่ฝ่ายนู้นก็เลือกฝ่ายนู้น
อืม
คือตอนนี้เนี่ยถ้าหากนักวิชาการซึ่งมีความรู้มีความสามารถนะคะ
อืม
ยังพูดจากันแบบนั้นหลับหูหลับตากันแบบนั้นแล้วสัมมาหาอะไรกับคนที่เขาอาจจะไม่มีความรู้อย่างจริงแล้วก็เขาบริสุทธิ์ใจ
อืม อืม
เขามี judgment ของเขาอย่างนี้เพราะข้อมูลเขาเท่านี้เท่านั้นเองเนี่ยใช่ไหมคะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้เกิดการเลือกตั้งอย่างนี้แล้วก็หาว่าการที่เราไม่อยากให้มีการเลือกตั้งเป็นการไม่ respect มันไม่ใช่เราชวนให้คุณ
อืม
respect yourself เราชวนให้คุณ
อืม
respect your judgment
อืม
นะคะพี่เนี่ยบอกตรงๆ
เรากำลังเตือนว่าจะติดเอดส์นะถ้าไม่ใส่ปลอก
ในฐานะพี่เป็นนักวิชาการเนี่ยพี่ละอายใจแทนนักวิชาการพวกซึ่งเข้าใจ แต่ พูดเพื่ออะไรบางอย่าง
อืม
นะคะ
อืม
อย่างตอนนี้เนี่ยสมมติพูดนักการเมือง100 คนเนี่ยนะคะ
ฮะ
พี่เชื่อว่าคนที่พูดในลักษณะแบบนั้นนะอันนี้พูดถึง 100 คนที่พูดลักษณะแบบนั้นนะไม่ได้พูดถึง100 คนทั้งหมดนะ
อืม อืมฮึอืมฮึอืม
100 คน มันต้องมีประมาณสัก10 คนที่เขาเชื่อกันจริงๆโอเคเราไม่ว่ากัน
อืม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 
นะคะเคารพกันนะคะเพียงแต่นึกสมเพชเวทนาในแง่ตรรกะเขาแต่ไม่ตำหนิ
อืม
เป็นห่วงเขาด้วยซ้ำไป
อืม
อยากจะให้เขาได้ ผัดได้เปลี่ยนได้คิดอะไรได้ทบทวนอะไรเงี้ยเพื่อจะเกิดขึ้น
อืม
แต่สำหรับไอ้คนที่มันเข้าใจแล้วไม่ใช่ไม่เข้าใจ
อืม
นะคะคิดได้เหมือนอย่างเราเนี่ย
อืม
แต่ถ้าพูดอย่างเราเนี่ยมันไม่มีโอกาส
อืม
แต่ถ้าพูดอย่างที่เขาพูดเนี่ยมันมีโอกาส
อืม
เพราะพี่เคยพูดกับโก้หลายครั้งแล้วก็พูดในรายการหลายๆครั้งว่าสิ่งที่ทักษิณได้ทำเอาไว้และเป็นการทำลายประเทศไทยอย่างชัดเจนเนี่ย
อืม
ก็คือได้ทำให้เห็นว่าเมื่อเป็นพวกทักษิณได้อะไรและเมื่ออยู่ตรงข้ามทักษิณแล้วเสียอะไร
อืม มัน
ภาพนี้มันชัดมากนะคะ
มันชัดมากใช่ไหมอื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 ม
มันชัดเหลือเกิน นะสื่ออย่างที่เป็นพวกเดียวกับเขาเนี่ยนะคะ ได้200 ล้านในการที่จะไปทำโรดโชว์อย่างเงี้ย
หน่อยรถโชว์น้ำเนิมนะเอ้ยไม่ใช่ไอ้2
เห็นไหม
ล้านล้านอ่าอืม
เห็นไหมยังเห็นหรือยัง ว่าถ้าเป็นพวกเขาแล้วได้อะไรใช่ไหมคะ
อืม
กรรมกรข่าวบางคนก็ร่ำรวยเอาร่ำรวยเอา
อืม
แล้วจะมีคดีอะไรก็ดูมันจะหลุดดูมันจะหลุดดูมันจะหลุด
อืมอืม
อย่างนี้เป็นต้นนี่คือคำว่าเป็นพวกเขาแล้วได้อะไร
อืมอืม
นะคะ แล้วลองดูฝ่ายต่างสิที่เคยอยู่ช่องนู้นช่องนี้เป็นไงคะ
อืม
หลุดหมด
อืม
หลุดหมดเลย
อืม
นะคะ แล้วคนในประเทศไทย ที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
บางคนก็เกรง บางคนก็กลัว
อืม
บางคนไม่อยากต่อแย่
อืม
ซึ่งก็เชื่อไหม100 คนเนี่ยนะคะ เป็นอย่างเงี้ยเกิน70 คน
อืม
เป็นคนดี ไม่ใช่คนเลวนะ
อืม
เป็นคนดี เข้าทางโน้น
อืม
นะคะแล้วไม่ใช่เป็นคนที่ต้องการผลประโยชน์ไม่
อืม
แต่ เกรงนะคะ เกรงบารมีของทักษิณ
อืม
เชื่อว่าทักษิณยังมีอำนาจและบารมีที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้เพราะฉะนั้นเกรง
อืม
ส่วนบางคนนั้นกลัวเลย
อืม
เพราะมันมีกลุ่มอันธพาลฝ่ายคุกคาม
อืม
อยู่ทางด้านโน้น
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
เนี่ยวันนี้ก็บ้านคุณสำราญก็โดนอีกแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ไหมนะ
อืม
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมื่อคืนก็บุกสมัยมรุเชษฐ์ด้วย
อืมอืม
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็มีคนที่เลยความเกรงไปเป็นความกลัว
อืม
นะคะ
แต่ตอนนี้ก็ว่าจริงๆก็มีคนก้าวข้ามความกลัวก็เหมือนกับแบบ
มวลมหาประชาชนจะเข้าก้าวข้ามแต่วันนี้เนี่ยที่ฟังข่าวไปดูผูวิฝาหรือเปล่าเพราะกำลังออกกำลังกายเวลาพี่ออกกำลังกายก็จะงงเงียเล็กน้อยพอตื่นมาปั๊บก็ออกกำลังกายเลยไม่ได้อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวอะไรแต่ฟังข่าวเงี่ยหูเนี่ยไม่รู้โก้ได้ยินบ้างหรือเปล่า
อืมอืมอืม อืม อืม
เขาบอกจะมีคนบางคนซึ่งเครดิตดีน่าเชื่อถือ ออกมาประกาศตนในการจะไม่อยู่ข้างรัฐบาล
อ๋อเมื่อกี้สัมภาษณ์แล้ว
มีชื่ออาจารย์
เขาเรียกเครือข่ายผู้รับใช้การปฏิรูปประเทศไทยโดยสันติของประชาชนไทยนะจะ
มีอาจารย์มีชัยมีอาจารย์บวรศักดิ์จริงเหรอ
ใช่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 จะประชุมบ่ายนี้ที่ โรงแรมสุโกศลน่ะสยามซิตี้เก่าอะฮะ แล้วก็มีอาจารย์มีชัยอาจารย์อขินและพีพัฒน์อาจารย์
คนดีทั้งนั้นเลย
บวรศักดิ์ใช่ใช่ใช่
นี่ แล้วตรงนี้รัฐบาลเนี่ยกับนักวิชาการที่เป็นพวกเขาเนี่ยนะคะ
อืมอืม
มองอย่างนี้เนี่ยเขาไม่มีตรรกะอะไรในการทำ judgment เลยเหรอ
อืม
นะคะ
อืม
บนเวทีเนี่ย ข้าราชการดีซึ่งพี่เชื่อว่าโกเองก็อยู่สายนั้นมาก่อนเนี่ย
อืมอืม
ขึ้นเวทีแล้วเนี่ย
อืม
ถูกไหมคะ
อืม
แล้วเมื่อวานข้าราชการกระทรวงเกษตรมาอีก
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็วันนี้รู้สึกเขามีนัดหมายกันเป็นข้าราชการกระทรวงการคลัง
อืมเหรออืม
18:30 น.เขานัดกันที่หลังเวทีปทุมวัน
อ๋ออันนี้ผมอยากเห็นผมเขียนใน Facebook ไปแล้วอืมอืม
แต่เนี่ยเขานัดแล้ว
อืมอืมอืม
นะคะนั้นคลังมาแล้วนะเกษตรมาแล้ว
อืม
สาธารณสุขนั้นเต็มที่ไปแล้ว
อืม
ยุติธรรมตัวปลัดพูดแล้ว
อืม
นะคะแล้วก็คนดีที่เรานับถือเนี่ยก็มีแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
ครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยนี้มาทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันจนจะหมดประเทศอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมคะ แล้วก็สมาคมชมรมนู่นนี่นั่นนี่อะไรต่างๆรัฐบาลเขาใช้ตรรกะอะไรคิดที่เขาคิดว่าเขาจะชนะ
อืม อืมเขาอาจจะไม่ได้ไอ้นั่นนะอาจารย์ตอนนี้มันเหมือนยื้อให้นานที่สุดประมาณนั้นป่ะ
Deadlock อ่ะมัน deadlock อ่ะ
อืมอืมอืม
ถามว่า deadlock เนี่ยเขาเป็นคนไทยนะเขาคิดถึงประเทศไทยไหม
อืม เขาจะปล่อยให้มันอืม
deadlock นี่คือการทำลายโอกาสประเทศไทยนะ
ครับ อืม
ถูกไหม
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นไปอย่างที่พวกเราเคยได้ยินกันไหมพี่ก็ไม่อยากจะพูดเพราะก็มีคนไปโพสต์ใน อะไรล่ะใน Facebook เนี่ยนะต่อว่าพี่ด้วย
ฮะ
นะคะ
ฮะ
บอกว่าได้ยินอาจารย์เสรีพูดอย่างนี้บ่อยๆหลักฐานที่คุณทักษิณเคยพูดอย่างนี้อยู่ที่ไหน
อืม
พี่ก็บอกพี่เองก็ไม่มีหลักฐานว่าอยู่ที่ไหนพี่ก็อ่านจากสื่อมวลชนนี่แหละที่มีคนพูดว่าทักษิณเคยพูดว่าถ้าเขาไม่มีความสุขประเทศไทยก็ไม่ต้องมีความสุขกัน
อืม
จะมาถามพี่ได้ยินไหมพี่ก็ต้องตอบพี่ไม่เคยได้ยิน
อืม
คือไม่ได้ยินจากทักษิณพูดแต่ไอการติดตามข่าวสารมวลชนเนี่ยมันมีเสนอในสื่อสารมวลชนอยู่ไง
อืม อืม
แต่ต้นตอจะเริ่มจากใครพี่ไม่รู้เพราะเวลาเราเจอมากกว่าหนึ่งที่แหละ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เราก็ได้ยินทางวิทยุบ้างได้อ่านหนังสือพิมพ์บ้างอย่างน้อยในไทยโพสที่พี่อ่านอยู่ประจำนี่พี่เคยเห็นกันแล้วกัน
อ่าฮะ
แต่พี่ก็ไม่โทษว่าใครเป็นคนเริ่มต้น
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่พี่ไม่อยากจะพูดอีกแล้วเพราะจะโดนกล่าวหาว่าพี่ไปว่าคุณทักษิณโดยไม่มีหลักฐาน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันกำลังปรากฏตอนนี้เหมือนคล้ายๆว่าถ้าโดยตรรกะโดย judgment เนี่ยมันน่าจะเห็นแล้วประเทศไทยกำลังสูญเสียโอกาสถูกไหมคะ
อืม
ถ้าเป็นคนไทยรักประเทศไทยถึงแม้จะเป็นคนคิดชั่วคิดร้ายอะไรยังไงมันก็ต้องสำนึกบุญคุณแผ่นดินนะ
อืม
จะปล่อยให้ประเทศไทยถูกลากถูกลูกถูกกังไปอย่างนี้ทำไม
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไปซะแล้วคุณไม่ต้องห่วงนะคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคารพกฎหมายกันอยู่แล้วนะอย่าไปพูดว่ากฎหมายไม่เอื้ออำนวยไม่มีช่องทาง
อืม อืม
คุณไปเถอะนะคะอันนี้เนี่ย นายกสภาทนายความเขาพูดเลยบอกว่า
ฮะ
รัฐศาสตร์มันยังไม่นิ่งนิติศาสตร์จึงไม่อาจทำงานได้
อืม
แล้วเขาก็ตีความบอกว่าก็เพราะอำนาจอธิปไตยตกลงมันอยู่ที่รัฐบาลหรืออยู่ที่มวลมหาประชาชนที่เป็นประชาภิวัตน์กันแน่
อืม
ก็เลยทำให้ยังไม่สามารถไปหยิบเอามาตราใดมาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญมาใช้ในการบริหารประเทศ
อืม
แต่ถ้ามันตกลงสรุปเรียบร้อยถ้ามันอยู่ฝ่ายรัฐบาลมันก็ต้องเลือกตั้งไปแล้วก็มีสภาไปอะไรไป
อืม อืม
แต่ถ้ารัฐบาลหมดความชอบธรรมมาอยู่ฝ่ายประชาชนมันก็ไม่ควานดูว่ามาตราไหนในรัฐธรรมนูญที่จะเอื้อให้เราได้ดำเนินประเทศชาติต่อไปเพราะฉะนั้นคุณทั้งหลายที่ทำลายประเทศอยู่ตอนนี้อย่าไปมานั่งพูดจาทำเป็นห่วงประเทศเลยว่าถ้าไปแล้วจะมีอะไรกฎหมายไม่เอื้ออำนวย
ฮะ อืม อืม รักษากติกาประชาธิปไตย
จะเดินนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่ผ่านมาถามคุณรักษากติกาไหม
อืม
ที่ผ่านมานั้นคุณเป็นประชาธิปไตยนักเหรอคุณพูดคุณไม่อายปากคุณบ้างหรือไร
อืมอืม
คุณเป็นเผด็จการทางรัฐสภา
อืม
ทั้งสสพรรคคุณและสสพรรคร่วมรัฐบาลล้วนแล้วแต่กลัวว่ารอบหน้าจะไม่ถูกส่ง
อืม
นะ
อืม
ขนาดรอบนี้ นะถ้าหากมันเป็นการเลือกตั้งที่มัน ได้รับการขานรับนี่พี่ว่าจะทะเลาะกันมากกว่านี้นะ
อืม
เพราะว่า109ก็หลุดพ้นนะ
อืม
แล้วก็อะไรล่ะ110ก็หลุดพ้น
อืม
นะเพราะฉะนั้น สสเก่าก็มีนะเพราะฉะนั้น เรื่องปาร์ตี้ลิสต์ก็ต้องแย่งกันเรื่องพื้นที่ก็ต้องแย่งกัน
อืม อืม
นี่ดีนะมันเป็นการเลือกตั้งอิลุกคลุกคลักที่คนก็ไม่ได้อะไรกันมากมายก่ายกองก็เลยไม่เถียงกันรุนแรง
อืม
แต่ก็เชื่อไหมถ้ามันมากถ้ามันเป็นเรื่องจริงจังมากกว่านี้นะ
อืม
จะเห็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพรรคต่างๆที่
อืมอืม
ถูกเว้นวรรค5 ปีกันไป2 รุ่น
อืม ก็ตอนนี้บางคนที่กำลังจะกลับมาเขาอาจจะ
นะคะ
ยิ้มในใจก็ได้ถ้าเลือกตั้งได้เดี๋ยวไอ้พวกที่ ได้ไปมันก็โดนสอยอยู่ดีอ่ะ <laughs> อืม
เพราะคนที่เขาอาจจะหลุดจากการได้รับเลือกรอบนี้ก็บอกทีกูละมึงพ้นไปพ้นไป
อืมอืมอืม
โดนใบแดงกันไปโดนใบเหลืองกันไปแล้วก็ว่ากันไปใช่ไหม
อืมอืมฮึ
เห็นแก่ประเทศชาติเธอ
อืม แล้วมันอีกไม่กี่วันแล้วนะเนี่ยนะ
คือ ในการต่อสู้เนี่ย ก็ไปค้นประวัติศาสตร์มานะคะ
อืม
เมื่อไหร่ที่รัฐบาลต่อสู้กับประชาชนโดยที่ไม่มีทหารมายิงประชาชนเนี่ยนะคะ
ฮะ
รัฐบาลไม่เคยชนะ
อืม
ไม่ว่าประเทศใดก็ตาม
อืม
นะคะถ้าจะชนะได้ก็คือจะต้องฆ่าประชาชนแบบเทียนอันเหมิน
อืม
นะคะถ้าไม่ฆ่าประชาชนให้ตายเป็นเบือเนี่ยนะคะ
อืม
ยังไงประชาชนก็ชนะรัฐบาล
อืม
นะคะจะชนะโดยลำพังรัฐบาลหรือจะชนะเหมือนอย่างอียิปต์
อืมที่ทหารเขาอาจจะออกมายืนข้างอ่า
ที่มีทหารมา back up ทหารก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้ว รัฐบาลแบบนี้ไม่ไหวไม่สามารถจะรับใช้ต่อไปขอยืนเคียงข้างประชาชน
อืม
นะ
อืม
จะชนะแบบนั้นหรือถ้าเกิดจะชนะแบบที่เราอาจจะชนะว่าทหารบอกไม่ได้ทำไม่ได้ทหารต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบทหารจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอย่ามาบังคับทหารอย่ามากดดันทหารทหารไม่ขอเลือกข้างอะไรทั้งนั้นอยู่จะสู้กันยังไงขออย่างเดียวอย่าบาดเจ็บล้มตายแต่ตอนนี้ก็บาดเจ็บล้มตายก็ไม่รู้จะขออะไรต่อแล้ว
อืมอืมอืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลใช้สมองตรองกันสักนิดหนึ่งไม่ทำตัวเหมือนอย่างที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
อืมอืม
นะคะ เราก็คิดว่ารัฐบาลควรจะรู้และตระหนักว่าไปเถอะ
อืม
อย่าอยู่เลย
อืม
ทำลายโอกาสประเทศไทยเปล่าๆคุณไม่มีทางชนะหรอก
ครับอืมจะเป็นเอดส์กันทั้งประเทศเปล่าๆนะอืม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 ครับอ่ะขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะช่วงนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว11 โมงกลับมาใหม่ครับ